ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะมีการย้ายของดวงดาวก็หลายดวงนะก็จะส่งผลเรื่องราวชีวิตของชาวตุลนะคะเปลี่ยนแปลงนะโดยสรุปสั้นๆสำหรับเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่รับฟังไว้เป็นข้อมูลเพื่อระวังนะคะท่านใดลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับข้อแรกนะคะดาวพุธนะทับลัคนาชาวตุลนะคะดาวพุธยังคงโคจรเป็นปกตินะแล้วก็อาทิตย์ทางการโคจรในช่วงแรกก็คือทับลัคนานะต่อมาหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะ โดยดาวพุธก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะเรื่องความก้าวหน้าบางอย่างการติดต่อสื่อสารนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะคะช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่เรื่องโดดเด่นก็คือเรื่องดาวพุธนั่นเองนะชาวตุลนะคะจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่นะมากขึ้นเนื่องจากดาวพุธเขาทับตัวตนนะคะดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่มาในเชิงการงานนะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเยอะเกื้อหนุนก็ได้นะคะหรือว่าถูกจับจ้องมองหรืออยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะหรือช่วงนี้เกี่ยวข้องสังคมสมาคมกับคนต่างวัยนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องการติดต่อสื่อสารนะพูดอ่านเขียนมาเกี่ยวข้องนะหากเป็นงานที่ต้อง มีปฏิสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารก็ถือว่าอาจจะมีเข้ามานะคะเรื่องของการดำเนินเรื่องราวต่างๆในเชิงประสานงานนะก็เป็นได้อย่างไรก็ตามนะคะจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์เกี่ยวข้องนะในเชิงที่กำลังดวงดาวไม่ค่อยดีก็ต้องอดทนมากขึ้นนะกับเรื่องการติดต่อนะบางทีมันอาจจะ คลุกคลักยึกยักนะเจอคนที่ไม่โอเคบ้างหรือว่าล่าช้ารอคอยบ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าการติดต่อสื่อสารเป็นจุดสำคัญในเชิงจะได้เงินนะแต่ก็ต้องอดทนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อาจหมายถึงเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือความไฮเทคก็ได้ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังข้อผิดพลาดนะไม่ว่าจะอุปกรณ์ซ่อมแซมนะคะเรื่องของการล่าช้ารอคอยจากระบบต่างๆนะคะใครทำงานเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มอื่นๆช่วงนี้บางทีก็จะขลุกขลักนะกับเรื่องระบบเรื่องความไฮเทคเทคโนโลยีปะปนอยู่นะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องนะบางท่านก็คือได้รับความเกื้อหนุนสนับสนุนในเชิงลับนะคะ มีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะในเชิงให้หยิบยืมทางการเงินปรึกษาหารือนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงงานนะก็ยังคงมีจุดเกื้อหนุนนะคะสำหรับดาวพุธโคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินในช่วงท้ายๆเดือนนะก็จะส่งผลดีกับเรื่องเงินทองนะคะการติดต่อสื่อสารวิ่งเต้นที่ทำไว้อาจจะไปเกิดผลในช่วงประมาณท้ายๆเดือนนะหรือสิ่งที่รอคอยในเชิงคำตอบการเงินนะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือนะก็จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะในช่วงประมาณท้ายเดือนนะคะ สำหรับข้อสองนะคะเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตอยู่ในเรือนการเงินอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะซึ่งชาวตุลดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวนั่นเองกำลังของดาวศุกร์ตรงนี้เป็นประนะคะก็คือตัวตนไปอยู่ในเรื่องเงินเรื่องทองรายรับผลประโยชน์นะความเป็นประก็คือความที่ผ่านมาผ่านไปนะเป็นลูกค้าขาจรบ้างนะหรือช่วงนี้นะคะจะมีเงินแปลกๆเงินลับๆนะหรือเงินที่เป็นโชคแบบคาดไม่ถึงเข้ามาได้นะอย่างไรก็ตามจะผ่านมาผ่านไปนะอยากให้มีอีกก็ไม่มีนะหรือว่าจุดเก็บเกี่ยวทำกำไรมีเข้ามานะแต่ไม่เสถียรไม่ค่อยถาวรนะคะเงินทองในเชิงต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนเงินทางไกลนะอาจมีได้นะนอกจากนี้ดาวพระเกตยังส่งผลให้บางทีมันเป็นเงินที่ไม่มีเหตุผลนะคนให้ด้วยความรักความเสน่หาอัธยาศัยก็เป็นได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะดาวพระเกตจะกระตุ้นภพเรือนตรงข้ามก็คือภพเรือนมรณะด้วยในแง่มุมบวกก็คือเรื่องเงินจากของมือสองนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงแปรรูปแปรสภาพ มรดกสินทรัพย์นะคะกิจการครอบครัวนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเงินที่รอคอยที่ทำไว้ในอดีตช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้เงินแนวนี้นะคะหรือเงินที่ได้จากเรื่องการเสียหายก่อนนะก็คือเงินชดเชยเงินเคลมนะเงินที่หมดอายุหมดสัญญาต่างๆแล้วถึงวาระต้องได้รับเงินนะลักษณะนี้อาจจะได้มานะคะสำหรับข้อที่ต้องระวังนะคะเนื่องจากดาวอังคารนะก็คือดาวการเงินนะส่งผลในข้อแรกนะคะดาวอังคารเนี่ยมีกำลังไม่ค่อยดีนะประกอบกับที่ดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะส่งผลให้เงินทองนะตั้งแต่ช่วงนี้ไปก็อาจจะหาได้นะมีเกณฑ์ได้เงินปุบปับฉับพลันนะแต่รายจ่ายก็มีมาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเสียหายต้องซ่อมแซมนะคะรายจ่ายบุตรหลานบริวารนะเนื่องด้วยดาวราหูนะคะยังคงโคจรเป็นปกติในภพอรินะมันก็จะเป็นทั้งรายจ่ายประจำนะหรือบางทีมันก็มีนอกเหนือจากที่จ่ายอยู่แล้วนะเนื่องด้วยดาวพระเกตกระตุ้นให้บางทีจ่ายเงินปุบปับฉับพลันนะคะดาวอังคารนะคะจะค้างอยู่ในภพเรือนการงานของชาวตุลนะข้ามปีไปนะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่อยู่ในภพเรือนนี้นานกว่าปกตินะคะด้วยกำลังที่เป็นนิดนะนิดก็คือกำลังที่ไม่ค่อยโอเคนะดังนั้นเรื่องการลงทุนทางการงานนะถือว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าไปลงทุนอะไรเกินตัวนะเนื่องจากดาวการเงินผิดปกติยาวนานนะคะเรื่องของคู่ครองคู่สัญญานะมีกำลังเป็นนิดก็คือการที่เกื้อหนุนได้ไม่เต็มที่นะคะใครที่ทำงานเชิงหุ้นส่วนนะหรือว่าทำงานร่วมกับคู่ครองนะคะระมัดระวังเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันนะมีเหตุให้ต้องแยกย้ายหรือว่าปรับเปลี่ยนในเชิงเวลาต่างๆนะเนื่องด้วยสุขภาพบ้างเนื่องด้วยภารกิจบ้างนะคะสำหรับข้อสองนะคะดาวอาทิตย์นะคะก็คือดาวลาภผลนะคะก็มีกำลังเป็นนิดด้วยนะเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะสำหรับดาวลาภผลนะคะดังนั้นช่วงวันที่สิบเจ็ดไปนะเป็นระยะเวลาโดยประมาณหนึ่งเดือนนะถือว่าลาภผลอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนักเนื่องจากกำลังเขาไม่ค่อยดีนะคะอย่างที่บอกว่าบางทีมันมีลาภผลนะแต่ก็เหนื่อยหน่อยเนื่องจากผิดพลาดได้นะติดต่อประสานงานยากเจอคนจุกจิกเรื่องมากนะหรือว่าลาภผลที่ได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยในห่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะ ช่องทางผลประโยชน์กำไรรายได้นะหรืออะไรที่เก็บเกี่ยวอยู่สม่ำเสมอนะคะมันจะมีสภาวะ drop ลงได้นะอย่างบางท่านจะเป็นเชิงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนได้นะเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องกำไรเรื่องค่าธรรมเนียมนะระวังถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่า บางอย่างที่ต้องเป็นรายจ่ายเนี่ยอยู่ๆมันเพิ่มขึ้นนะเนื่องด้วยกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในช่วงแข่งขันนะไม่ว่าจะทางการค้าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การประเมินผลการสอบนะคะช่วงนี้ต้องขยันให้เพิ่มขึ้นนะเนื่องจากทั้งดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะคะมีกำลังไม่ดีพร้อมๆกันในช่วงนี้ก็ส่งผลให้ความโดดเด่นในเชิงสังคมนะไม่ค่อยดีแล้วก็เรื่องของความผิดพลาดบางทีเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่ามีคนเห็นนะหรือว่าเรื่องของการวางตัวในสังคมต่างๆช่วงนี้ก็ถือว่าระมัดระวังนะเนื่องจากดาวมีกำลังที่ไม่ค่อยส่งเสริมถึงสองดวงนะคะโดยเป็นอยู่ในช่วงระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะเนื่องจากในรอบต่อไปนะคะดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวตุลสำหรับภาพรวมนะคะชาวตุลจะมีดาวเรื่องงานนะคะและเรื่องลาภผลเดือนนี้ที่กำลังไม่ค่อยดีนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคน support สนับสนุนนะคะเรื่องของดาวพระเกตุที่อยู่ในเรือนการเงินนะก็ส่งผลให้บางทีมันมีเงินที่แปลกๆเข้ามานะคะตัวช่วยที่คาดไม่ถึงนะหรือบางอย่างก็เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันในเชิงบวกได้นะในขณะเดียวกันก็จะเก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่เหมือนเดิมนะเนื่องจากดาวที่อยู่ในภพเรือนมรณะตรงข้ามกับเรือนการเงินนะคะก็ส่งผลในเชิงรายจ่ายนะซึ่งเป็นลักษณะเงินหมุนก็ได้นะเงินเข้ามาก็หมุนออกอย่างไวนะคะเนื่องจากดาวมฤตยูนะก็ส่งผลอยู่นะคะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะหลังจากวันที่สิบเจ็ดนะถือว่าเรื่องรับผลเรื่องเงินหมุนเรื่องอะไรที่เป็นเชิงระยะสั้นต้องระวังให้มากนะคะโดยดาวรับผลก็จะกลับมาส่งเสริมอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงกลางเดือนหน้านะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลกับชาวตุลนะทั้งในส่วนที่ดีนะคะส่วนที่หวังได้และส่วนที่อาจจะเกิดในแง่มุมลบได้จากดวงดาวพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ